สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนโฮมฮัก channel ครับ คลิปนี้ EP นี้บ่าวเอจะพาพี่น้องทุกท่านมาชมการอัปเดตแปลงเพาะกล้าในถาดหลุมข้าวเหนียวก่ำกันยาต้นสีม่วงใบสีม่วงครับ อายุ 22 วันนะครับผม เพราะว่าต้นกล้าข้าวก่ำใบม่วงนะครับ จะเพาะก่อนต้นกล้าข้าวก่ำใบเขียว 1 วันนะครับผม ต้นกล้าข้าวก่ำใบม่วงนะครับ จะเพาะวันที่ 30 พฤษภานะครับผม ส่วนต้นกล้าข้าวก่ำใบเขียวจะเพาะวันที่ 31 พฤษภานะครับ ต่างกันแค่มื้อเดียวนะครับผม ข้าวก่ำใบม่วงเพาะเสร็จปุ๊บ ตอนแลงฝนตกมาใส่เลยพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆ ค่อนข้างที่จะย่างยากจักหน่อย เพราะว่าบ่าวเอรดน้ำ แล้วน้ำมันราดมาข้างนอก ไหลมาข้างนอก มันเฉอะแฉะนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีบางหม่องที่บ่ค่อยเกิดนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วที่บ่าวเอเคยอัปเดตไปเนาะ เอ้า เป็นอีหยังอีกละ แมงอันนี้ เอ้า โอ้ แมงพวงหมา แมงหมา นี่นะครับ ต้นกล้าก็จะยาวแล้ว สูงแล้วนะครับ นี่เห็นบ่ สูงแล้ว เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 ถึง 7 เมล็ดนะครับ บางหลุมก็จะมี 3 เมล็ด 3 ต้น บางหลุมก็จะมี 5 บางหลุมก็จะมี 6 มี 7 นะครับ ก็เฉลี่ยกันไป แต่ละหลุมก็สิเกิดขึ้นมางอกขึ้นมาบ่ท่อกันนะครับผม แต่ว่าความยาวตอนนี้ได้แล้วนะครับผม สามารถนำไปปักดำได้แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องตัดใบนะครับ หรือจะตัดก็ได้นะครับ แต่ตัดมันก็เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ นำลงไปปักดำนะครับ แป๊บเดียวนะครับ อาทิตย์หนึ่ง 1 สัปดาห์นี่ ตั้งโต แต่งโต แต่งทรง แตกกอเลยนะครับผม เพราะว่าต้นกล้าในถาดหลุมเนี่ย มันเป็นต้นกล้าที่เวลาเฮานำไปปักดำ เฮาบ่ได้หยวกน้ำ แล้วเฮาบ่ได้เตะกล้านะครับ ฉะนั้นต้นข้าวเขาบ่บอบช้ำ ระบบรากของเขาบ่บอบช้ำนะครับผม มันจะบ่เหมือนต้นกล้าที่เฮาตกกล้าในตะกร้าแบบสมัยเก่านะครับผม และอีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ได้ใส่ตอกมัด แล้วเฮาก็บ่ได้ตัดใบพร้อมนะครับผม นี่ เพียงแต่ว่าเฮาปั่นดีๆนะครับ ถ้าผู้ใดบ่ปั่นก็ไถเอา ไถแล้วก็คาดเป็นตมเป็นตมนะครับ นำไปปักดำ จะดำเป็นแถวหรือจะไปทำนาโยนก็แล้วแต่ความประสงค์ของเฮา แต่อันนี้บ่าวเอจะเอาไปทำนาดำนะครับผม ก็สิเฮ็ดนำกันอยู่สองคนสามคนนะครับ กับบ่าวเอกับคุณตา แล้วก็กับสาวยุ้ยนะครับ สามคนประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ญาติพี่น้องเพิ่นก็ยากนะครับ สามข้าวของไผของมันนะครับ นาของเพิ่นก็ได้สามหลายคือกัน ก็อาจสิได้ดำไปเรื่อยๆเนาะ แล้วยามใดก็จั่งค่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งใกล้ๆเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่เบิ่ง โอ้ย มันจืดนะครับ บ่าวเอเพิ่งรดน้ำไปเมื่อสักครู่นี้เอง นี่เห็นบ่ นี่พี่น้อง อันนี้ต้นหญ้ามันเกิดอยู่นอกถาดนะครับ นี่ เกิดอยู่ข้างนอก ถอนถิ่ม <laughs> นี่นะครับ เฉลี่ยเลยนะครับ นี่ อย่างต้นนี่ มองด้วยสายตาก็จะเห็นได้ว่า มีต้นกล้าอยู่ประมาณเจ็ดนะครับ เจ็ดต้น นี่เห็นบ่ เจ็ดต้น ต้นนี้มีห้านะครับ นี่ กกอนี่มีห้า หลุมนี้มีสี่ เห็นบ่ หลุมนี้มีหกนะครับ เห็นบ่ มันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 ถึง 7 เมล็ดอยู่ประมาณนี้ สูงสุดก็บ่เกิน 10 ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าเฮาผสมในกระบะปูนนะครับ เมื่อก่อนเลย เท้าความให้ฟังจักหน่อยนะครับผม เมื่อก่อนปีที่ทำแรกๆ เลยนะครับ เพาะกล้าในถาดหลุมในปีแรกๆ นะครับ บ่าวเอ๋ทำการหยอดเมล็ดนะครับ ทีละหลุม กว่าจะได้หนึ่งถาด แล้วหนึ่งถาดมันมี 434 หลุมนะครับ กว่าจะเสร็จหนึ่งถาด อู้ ใช้เวลาบักอย่างดนนะครับผม ประมาณ 3 ถึง 5 นาทีกว่าจะได้นะครับ ก็เลยไปหาเบิ่งวิธีใหม่ การเพาะกล้าในถาดหลุม ก็ไปเจอเขาเฮ็ด โอ้ ไอเดียดี ก็เลยนำมาประยุกต์ใช้กับแปลงของเฮา งานของเฮาเนาะ ก็คือผสมในกระบะปูนนะครับ ทั้งดินทั้งเมล็ดข้าว ผสมกันในหั้น แล้วก็นำมาปาดนะครับ ง่ายดีครับ แล้วก็แล้วเร็วนำ ใช้เวลาบ่โดนนะครับ นี่ ต้นกล้า 22 วันนะครับ ข้าวก่ำกัญญานะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามบ้านสวนโฮมฮัก channel นำแน่เด้อครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ